อิ่มยัง ไปกินหยังหมอนี่
เฟอ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่กินเฟอมาเลยเนี่ยนะ ฮะ
กะเพรา
กะเพราผู้
เจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีสุขสุขคน
ไอ้นี่แม่
ในวันนี้กับแกงหน่อไม้แล้วพี่น้องเนาะ
ไป
ไปกินน้ำกันพี่น้อง ไปแม่ไป
จ้ะ
บริตักใช่ไหมแม่
เอาบ่ เจ้าบ่อยากบ่
เอามาลูก
มาเลย
มาพี่น้องมา กินแกงหน่อไม้ หักโคซับน้ำกัน
กินแกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้องเอ้ย ทีมงานมาครบแล้วว่าซั่น ป้านุ้ยว่าสิเข้ามากินคือบ่เห็นเนาะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
เห็ดเผาะ เห็ดเผิ่ง เห็ดอิหยังซะมาปี
ยังยำปุ่นบ่
กะหุง
มาเด้อพี่น้อง
เอาจานมาเลยเด้อ
เน้นๆ เลย
เบิดชุแนว
หุงเต็มหม้อ ของเผื่อเบิดคุ้มเด้อ
เขาไม่บ่
แซ่บแซ่บ มาพี่มา มากินด้วยกัน มาแซ่บกว่านี้นะ
มีน้ำตาลดอกใส่บ่
นี่กูสิลองก่อน
เอาไปเลย เอาลุง
สบายดีพี่น้อง
ดีพี่น้อง
เขานำเด้อ
พี่น้อง
สุขสุขคนเลย
คดยากเหยียดแข้งว่า
นั่งลงนะเนี่ย
น้าหนูมากินกะหุงนี่
เอามายังติบข้าวนำ ข้าวหุง เต็มหม้อ ขึ้น
ข้าวผัดเลยเนาะ
เร็ว
ๆ ครับดีเนาะ เขาไหม้บ่
ใส่ปลาติมเด้
จากไปเอ้ย เขาไหม้พันธุ์สีดิ
พอเจมส์
ไปข้าวมื้อเช้าลืมอัดกระสอบข้าวไว้
เบิ่งห้ามกูจะเอาจักหน่อย เอาอะไร
ไปอันขึ้นวัดนั่นแหละ
ตั้งใส่กระซ้ำ ใช้บ่วงดิ
ฮะ ไว้เอาลงแต่รถ เอารถ
บ่วง ใช่ไหม
บ่วง นี่นี่นี่ ลืมอัน เอาออก เอาลงแต่หลังรถเด้ ข้าวเจ้าเปลี่ยนเอาน้ำปลานิดนะ ลืม ขากะลี เจ้าไก่จอเดี๋ยวจะ เอาเด้อเตี้ยเด้อ เอามาละ อาหารหลักพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังมากมาย สบายเนาะ
บ่มีหอดผัก กินกับผัก ยังผักกระถินกับ ยังอยู่ต้น
เด้อพี่น้องเอ้ย
แก่แล้ว
แซ่บ
เอามา โอ๊ย ตาย
เอายาดอนขึ้นไปยังบัดนี้
สบายดีก่อนนะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าลายยายห่างเด้อ
เด้อ
เฮือนนี่
เออยาของ เออ ในตู้เย็นน่ะยา
หยัง
หมากกระถิน ตัวผู้ดอนนะมามื้อแล้วนะ
แล้วสิกินบ่ข้าวเจ้าเนาะ
ทูดเขากลางตีเลยทำไม
นี่นะนี่ตักเอา
เดี๋ยวจะเข้ามาประพุทธ
เขาเนี่ย
นี่แล้ว
มีอะไรเนี่ยลงมาแต่
ลงมา
โตเจ้านั่น
ด่าวะ
ลงมา
กูแห้งกินก้อนเลยวะ
คุณนายเอ้ย
ไหนเตี้ย
มาแล้วแม่บอกตัวน้อย
ตัวโน้อุตะแล้วตัวโน้
มาเฮ้ย
โอ้ยดองใช่แล้วนะ
มันกินยัง มันอิ่ม
สบายดีพี่ตู้พี่ตู้เด้อลูก
สบายดี
ปลาลุง
เออโอ้ย
เด้อกินแกงใหม่เด้อปลาลุง
เลิฟ
เขาเพิ่มไปกินดูแล้วเนาะ
ซื้อหรือเปลี่ยน ซื้อบ่ มาได้ไหมมาได้ นี่ ขยับมาหน่อยก่อน
เห็นอายอยู่
เห็นแต่วัว
โตไปใช่ยังเห็น ตัวโตบักไง
กระโตบ่มี
ไงกล้องเอาเบิร์ดดิ เขากล้องบ่ได้ มันเหลือกล้อง
เบิดเด้อ
อย่าพูดนะเห็นชัดอย่าพูด
คุณเห็นชัดได้เอาเนี่ยคุณจุไก่
เข้ามา
เข้ามา
มาแม่
จับแกงมา
เข้ามาเด้อมันถึงเอาเด้อ
เปื้อนได้ลูกเด้อ
แล้วแกงใหม่ เจ้าขันลุงเท่ถั่ว
ตักใส่เลยบ่
ยัง
หยอดใส่เอาเด้อลูก
เด้ยาสวยบ่วง
เคยจะกินข้าว
เข้ามาแม่เข้ามา
กับอาหาร
เฮ้ยมีถ้วยมีจานมีป่ะ
น่ะดอกยังเอาขึ้นกระโตขึ้นมากระทิน
โอ้ยคุณผักกะลีร้อนเนี่ย
ที่เขา
อย่ามาแม่อย่ามาโดนเขา
เพราะว่ามัน
ยังเขาเนี่ย นี่น่ะเขามันคือติดต่อแมงวันเตามันข่อยเนาะ
เจ้า
แพงแบบ
ไปกินข้าว
แพงบ่
มันอยากแข็งๆ
มันแนวนัดเนี่ย
นั่นนี่บ่ลงมาเลย
สบายดี
แต่ว่า อยากหุงให้มันเบิดซะยังอยู่ประมาณ2-3เถื่อพุ่นแหละเดี๋ยวสิหุงมาสู่เจ้ากิน
ต้องเฮ็ดข้าวผัด
พอดีข้าวผัดนะ
ข้าวผัดแบบนี้บ่แซ่บ
แกงเห็ดบ่
เฮ็ดเพิงเฮ็ดขมเฮ็ดพอยังมีเบิด
เยอะอายุแกงมาไหมปะ
ปูดอนเอาแต่ขาวบ่
เอาแตะข้าวเลย
เอาคือบ่ตักแกงมาใส่ปู แกตะแกงหน่อไม้ใส่เรา
กินข้าวหมู
ยังกระปู
เขาหุ้งบ่ได้เรื่อง
มันอยากเป็นข้าวแข็งเลย
มันอยากมุ่นแน่ ข้าวอยากอะไรเนาะ
ข้าวปลาติ้มมันได้ยัง ปีแล้วอีกเด้
แก่
เขาอันมันก็แย่หลาย
อืม
เขาอันนี้ได้เม็ดน้อยๆนะ
อืม
นกนะ
เขาน้อยเพิ่นเขาน้อย
มัน
น้อยนะ
มันชมเนาะ
อืมข้าวรุ่นเก่าเนาะเนี่ย
จักให้
จังว่า
จักหน่อย
ใส่น้ำลายคันใส่น้ำลายก็มันแฉะแฉะแต่ว่ามันบ่นุ่มเลย
ข่อยตะกี้นะข่อยน่ะปลาแล้วบ่ติ้มยังบ่ได้ปลา
จักหน่อย
เดี๋ยวตั้งให้เพิ่นนะป้า
มันแฉะอยู่แต่ว่ามันเป็นยังแข็งอยู่หั่นนะ
เออเอาบ่วงนึง
เอาเอ้ย
โอ้ยเอาแล้วนะยาเอ้ย
เลือกเขาเนี่ยป้าเอาอีบ่เขาของป้า
บ่บาดข่อยอยากข่อยสิเอา ข่อยสิกินข้าวหนึ่งบาทนี่ มันอยากแข็งเนาะ
เออมันแข็ง
มันกูน่ะอ่านแล้วมันก็มาเอายังในห้องเลย
อันนี้บ่ยา
กินตัวนี้ให้เบิดก่อนป้า
ยาคนสิโค้งมาสู่เจ้ากินอีกสามเถื่อ จังสิเบิด
ได้ข้าวใหม่นะบ่ได้
กินให้เบิดตัวเดียวก่อน เลยเสียของ
ได้ได้เนาะซื้อมักแพง500 บาทผู้
เอาว่าเขาจะ
สอบหนึ่ง
เจ้าลูกเจ้า บ่ได้พันบ่ได้แนวมันเข้า
นั่งไปสิ
โอ้
ลืมบอกให้ลุงมาเอาไปที่ให้มัน
แซ่บพี่น้องแซ่บขอกบน้องยายก็แซ่บ
มันบ่ละมา
มื้อนี้แล้วก็มา
อืม
มาเพิ่นพูดอีกนะ
มามือเลย
กินซุ่มพี่น้องเอาแซ่บนี่เด้อค่ะเด้อยังปลายเด้อ
ตัวเองขายตัวเองจมแล้ว
รวมแล้วก็จะเอาไว้ก็ว่าหาเอาแก้ว
ต้องบ่แบกไว้แบกที่กระสอบไว้ตัวนี้เอาไว้แล้วผูกกองไว้ ลงไว้ ว่างได้ไปแล้ว
เบิ่งเฮ็ดนี่มันเป็นอะไร
จักออกหรือสัก
แซ่บที่เก่าอยู่บ่
มาเอา
เฮ็ดเผิ่งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเผิ่งเรืองๆอ่ะเด้
เอ้า
มาตัวเนาะ
มันเปลี่ยนเอาไหม
ตัวโน่คุ้มกล้องพี่น้องเอ้ยทางล่างบ่ปากเองหัวอยู่
บ้านเมื่อนั้นเก็บเอ้ยอยู่
เมื่อแม่แนวเก้า
นาเก็บดอกหนึ่ง
เขาเก้า
เห็ดเผิงเนี่ย
เขาไหม้ท่านเลยที่
ช่วงวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ นี่หน้าผม
หน้าผัดแบบนี้
ดอกหนึ่งวางวัน
ยังลง
ไม่เนี่ยออกเป็นยังได้เก็บ
ฝนตกออกวางได้นี่ออกอยู่ให้ปวก
ว่ามันชุ่มมันออกให้
เออมันมาให้ปวกเผิ่ง
ได้เลยเห็ด
ทางอื่นเขาได้บักหลาย
อื่นนั่นน่ะเขาประชมนั่นเด้ในส่วนประชมนะแล้วก็ไผ่นั่นน่ะในลายได้ที่เพิ่งอันนี้นะมันเดี๋ยวหน้าความแบบนี้
มันแห้ง
มันแห้งไก่ไปสะมันเด้ไก่สะมันนั่นน่ะ
ตัวมันออกในกอไผ่ยาดอนน่ะก็คักไว้แล้วเนี่ย
แล้วมันบ่ออก
เห็ดเผิงจับกล้วย
มันเน่าก็บอกว่า
กูไปเอาเธอเรื่องเคยไปหาดอก
เก็บหรือตัดตีนมันให้มันกิน
ตัดสินไว้
ปีหน้ามันจะบ่เกิดอีกบ่มันเน่าลงหามีเสื้อ
เอ้ยอย่างอื่น
บ่เกิดได้คันก่อไผ่นั่น
นี่เป็นหยัง
ออกจากไผ่ใหม่
บ่
ว่ามันเน่า
เคยมันเคย
มีเสื้อมันเน่าจัง
เคยกินหยัง
กินละ จุดอีปูดอนบ่
เนาะ
จุดก็ใหม่บ่เนี่ย ปูดอนมาจุดอีก็สั่งจุดก็ใหม่บ่ ฉันก็ไม่บอกเขาจุดบังไพ่เลย
เฮ็ดบังไฟ
ไม่รู้
บอกเฮานี่
เฮ็ดบังไฟด่วน
เกียร์ลายอยู่ได้
ให้มันฮอดได้จุดจะพี่นะ
เฮาก็ไปเขียบไว้ใกล้ๆเลย
แสดงว่าบ่มั่นใจบังไฟนี่นะ บังไฟของเขาเจ้าแน่นอนได้จุ๊บโลดลุกวุ่นโลด
กินเฮ็ด
แม่ก็จะเห็นอันนะว่าใครคือคนอยากเขาบอกคนน่ะเขาก็จักเนาะหม้อแล้วคือจัก
สิเป็นลม
บ้านอันนี้
น้ำก็หมดเครื่องน้องพี่น้องเอ้ย
ประเด็นอันของกลางบางไฟโต๊ะก็ว่าออกปากเองแม่เพิ่นนะ
ตะกี้บ่ว่าบ่
ตะกี้บอกว่าจะได้ว่าเขาบ่ติ้วบาด
เดี๋ยวเราก็ได้
ว่าเพิ่นจะแรกลงไปหม้อ
เราก็อยากกินหลับเนาะ
เอาลงไปหม้อ
ไปจับบ่ได้ก็เลยว่าเลยนะ
ไอ้แม่ลุง
เฮ็ดอีไง
แสง
เฮ็ดโตโน่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดบังไฟไปเนี่ยเสือพอได้กินเฮ็ดย้อน
อย่าบ้านเอาอีกบ่เนี่ย
เฮ็ดจะมาฟรีได้กันเฮาเฮ็ด
จัดไป
เฮ็ดปวกเฮ็ดก็
เชื่อเฮ็ดปวกไปได้บัดเนาะ
เฮ็ดเฟิง
โอ้ยมื้อหน้านี่สิพัดก่อนคัน
บ่แม่นพอดี
มื้อใดแล้วเจนี่ว่าสิ
พัดอันนั้นนะ
ขึ้นมาหานาสิเอาเฮ็ดมาสู่แกงเฮ็ดปวก
ผัดกะเพรานะเอ้ยฉันมันจะบ่เบิดเขานะ
พัดก็
ข้าวหมูบ่
บ่ได้มึงมักแล้วคันมาพัด
เออผัดกะเพราเนี่ย
แม่น
แล้วกินนะ
ซ้ำมันสิเขาเฮามันสิบ่เบิด มันบ่มีแนวผัดเด้
พอบ่
ขอบใจหลาย
เฮ็ดเพื่อของอันนี้โอ้
นะ
หน้าอกคนบ่
ชอบบ่บ่ได้
กูลืมเอาผักมาแงะ
เราเป็นอะไรเนี่ย
อืม
รักให้คือว่าไป
เฮาก็ลืมถาม
จ้อยแห้งบ่ดาจะมันอยากเว้าได้เนาะอยากเว้าเฮา
เขียนป้ายไว้มันลืม
บอกกูก็บ่จื้อ
เฮาย่างไปหายอดผักคายมันหักบ่มี
มันประกงบ่
รดน้ำลูกนะรดน้ำ
ลืม
ใบ
ลืมถาม
ใบแก่
เอาอยากกู้อันลวดมันให้กับบ่ได้กู้ เจ้านี่ที่นั่นให้นี่ช่วยแล่นเนาะครับไอ้มอนกับประธานครับ
ไม่ใช่
อยู่ในตู้
ตู้เย็นไงเอาได้ละหนึ่งไว้ เฮ็ดผลพวกอันเรื่องๆนะ
เท่าไหรตัวโน่ผัดกะเพรานะเฮ้ย
40
40 บาท อิ่มบ่ผู้หนึ่ง
โอ้
มื้อละอาสิพัด20 บาท
อิ่ม
20 บาทกินบ่อัดนะ
เออ
พัดมีนะสีแสบ มักเลย
นี่จีน้อยเราพัดแซ่บ
ทานเจนะนะ
สมพันธ์
พันบอก เจอยู่ในยังเฮ็ดบ่
เจ้าขึ้นมาแต่เฮิงเลยชาลุงเจ้าวัดนะ
เวียดนั้นยังนำเข้าไปอยู่เลย
ยังนำไปหากัน
ไปอยู่ในห้างนะ
ไปถามไอ้โน่ไอ้โน่เนี่ย
เดี๋ยวไปแลก
ได้มามัน
ไอ้ร้อยใบเพิ่นว่า
เออ
ถ้าแม่นได้50แล้วก็แล้วเลยเด้
ไป ไปคุยกันในห้าง
มีการไปคุยกันอีกว่า
เกี่ยวกันนะ
มันแรกๆเลยบอกเด้อเพิ่นว่า เออ
โอเคสหายว่าใช่
เอาเบอร์โทรมาให้ของ
ว่าเป็นหรือเปล่า
ล่าสุดพี่น้องเอ้ยเวียดจังมาเอามาน้องโตโน่
เฮาบ่แลก
บ่แลกนะอย่าไปแลกมันได้หน่อย บาปได้เฮ้ย
อย่าเอาอีกแล้วเนาะ
อย่าเฮ็ดเด้ บานเชบ่มีถ้วยตักจะกิน โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ ผลคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย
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 โอ้ยคนป่าพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันเข้าที่
ป่า ยังดำอยู่
อืม